สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่อง YouTube นะคะศรัทธาหลวงตาบุญชื่นเสี่ยตั้มเจ๊ณีพี่น้องค่ะ วันนี้นะคะ มาดูกัน ว่า เสี่ยตั้มจะพาเด็กๆไปตรงไหนนะคะ มาที่ไหนเอ่ยอู้ระฆังใหญ่จัง นี่นะคะ ที่พักสงฆ์พนมดินนะคะสายโทเจ็ดใต้เนาะ ยินดีต้อนรับมาดูกัน โอ้ สวยมากนะคะ ขออนุญาตนะคะ ถนนสายบุญนะคะพระป่าสามัคคี5 ธันวา 2558นะคะ นี่นะคะถนนสายบุญ ทางเข้าก็สวยงามมากนะคะ ก็เด็กๆ พาเด็กๆมาเพิ่งเสร็จธุระนะคะ ก็จะค่ำสักหน่อยเนาะพี่น้อง เอาเจ้าถิ่นมาแล้วนะคะ อย่าวิ่งลูก เฉยๆอย่าวิ่งครับอย่าวิ่งอย่าวิ่ง มา เราไปดูกันต่อนะคะ พาเด็กๆมาไหว้พระนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ ถอดรองเท้ากันก่อน ไป
มะม่วงอะไรมะม่วงกับมัน
มดแดงอันนี้ไงอันนี้มดแดง มดแดงคันสี มดแดงคัน ไฟฟ้า มดแดง
โอ้ตกใจหมด
เปิดพระแล้วลูกซ่าลูก เอาหนึ่งสองสาม
กราบเร็วจังอ่ะ
มาคำพูดไป
เดินรอบดูวิวก่อนว่ะ
พาเด็กๆบอกพี่น้องในตอนแรกว่าจะพาเด็กๆว่าจะพาเด็กหน่อยไปปราสาทครับ แต่ว่ามามันค่ำแล้วก็เลยมาแวะที่นี่ก่อน พาพี่น้องไปเบิ่งวิวพูน
อันดูอันมาดูอะไร
น้องอานสูงนะลูก ดูวิว ตอนเรามายังสร้างไม่เสร็จนะคะ ระฆัง ใหญ่มากนะคะ สีท้องฟ้าสวยมาก ตะวันกำลังจะรับขอบฟ้าแล้วค่ะ โอ้ ตื่นเต้นกันใหญ่ บรรยากาศดีนะคะ นู่นตะวันกำลังจะรับขอบฟ้าแล้วนู่น ตาเอาวัวเอาควายเข้าคอกแล้ว
อันดู บันไดมีบันไดด้วย บน เอาเข้าบันไดปีนขึ้นไป
ไป
ตกพระไป มีสวย
ถ่ายวิวพี่น้อง
วิวก็จะ
นู่น
มีปลาด้วย
สวยมากนะคะ
มีปลาด้วยตรงนั้น
รับขอบฟ้าแล้ว โอ้ตื่นเต้นกว่าเพื่อนนะ
เจนมาเลย
เจมมาเร็วๆฮะ
พี่เจมสนใจใช่ไหม
เอาไอ้วันกับไอ้มิวทำไมมันใส่เสื้อเลข9กับเลข10พอดีกันเลย
ไม่รู้อ่ะ
เพิ่งดูนะเนี่ย นี่
แนมกล้อง
นี่นะคะวันนี้เรามาทำบุญกันเป็นครอบครัวแพ็กเกจ ไปเดี๋ยวเราไปชมด้านล่างกันต่อ ไป
เดี๋ยวลงไปนี่
โอ้จับมือกันก่อน
พ่อจับมือกันก่อน พ่อจับมือกันก่อนค่ะ
พาพี่น้องพาเด็กๆมาค่ำเกินครับวันนี้
มาค่ำเกินกว่าจะเสร็จงานค่ะกว่าจะเสร็จธุระ มา
ไป
ไปด้านล่างกันต่อนะคะ
เลยเสียงดังหมาจะเห่านะ
หมาจะเห่าอีกนะ ไป
พ่อบักม่วง
มาอย่าไปจับอย่าไปจับนะ
ด้านในน่าจะมีอะไรดูนะ
เฮ้ยลง
มาทีไรเราก็ไม่เคยเข้า นี่นะคะ เบาลูกเบา ตรงนี้น่าจะเป็น ที่ทำพิธีอะไรสักอย่างอ่ะ
ฟ้าผนังงาม เอาไป
ฝาผนังสวยมาก เข้าได้นี่
ไปตรงนี้ อู้ดูข้าวมันยังงามเลย
เออได้ ไป นี่นะคะ ทำอะไร เอา เคาะระฆังดังด้วย เอา เอา เอาฮะ ไปรูประฆังใหญ่ไม่ถึงนู่น ระฆังใหญ่ โอ้ ใหญ่มาก พระอาทิตย์ตกดินแล้วด้วย นู่น สวยมากจ้า ไป
ธรรมดามือธรรมดาไม่ต้องอย่างเงี้ย เอาข้างนี้ ไม่อันนี้ดังกว่า
แต่ข้างนั้นเป็นท้องเหลือง
เป็นทองเหลือง
ไม่ ไป เดินมาเร็ว
ค่ะ
เด็กๆกลับแล้วค่ำแล้ว
มา ตอนนี้จะกลับบ้านกันแล้วค่ำแล้วเด็กๆ เดี๋ยววันใหม่ค่อยมาใหม่จ้า
เดี๋ยวพาไปหัวน้ำตา
หันไป โอ้ย โอ้ย โอ้ย
เที่ยวภาษาไม่จำ ภาษาไม่พนมบุก โลกคุณ อะไรหมดเลย
อยู่กับแม่
เอาไปแล้วนะ
เดี๋ยวมูว่างแล้ว
ไปสิ ไม่กลับบ้าน <laughs> มาทำไม เด็กๆขึ้นรถครับ
ผมจะกินเวลากินทั้งหลักหนาก็พอมั้ย
ใส่เสื้อแขนยาวก็ได้พ่อ พ่อไปเอาเสื้อแขนยาวมาให้ปะ
นี่เสือยาวไป
ไม่เสื้อแขนยาวพี่ตัวนั้น อ่ะ
มาแล้ว เดี๋ยว
เสื้อแขนยาวพี่ตัวนั้น ไป
พี่แพรเหยียบสาดแบบ
ใส่เสื้อ ใส่เสื้อ ใส่เสื้อเราไปนั่งข้างหน้า
ใส่เสื้อแล้วก็ไปนั่งหันหลังเหมือนพี่มิ้วน่ะ นั่งหันหลังอยู่ตรงพี่มิ้วโอเค โอเค ไป
ไปเร็วๆไป
มาก็สำหรับวันนี้
มาค่ำเกินเนาะพี่น้องเนาะ
มาค่ำเกินนะคะ ก็เดี๋ยววันใหม่จะพาพี่น้องมาใหม่สำหรับคลิปนี้เนาะพาเด็กๆมาไหว้พระก่อน เพื่อเป็นมงคลสิริมงคลแก่ชีวิตเนาะสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณนะคะ ทุกท่านทุกคนที่ติดตามเป็นกำลังใจให้ตั้มดัมซิ่งเสมอมา แล้วก็ทาง เพจ Facebook นะคะตั้มดัมซิ่ง แล้วก็ช่อง YouTube ศรัทธาหลวงตาบุญชื่นด้วยสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายเด็กๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย